FC มาแล้ววันนี้เรามาดูข้างในหน่อย ข้างหน้าเราถ่ายบ่อยแล้ว แม่ก้มดีจัง
แต่ตอนใบอ่อนมันก็ร่วงกับเขาเหมือนกันนะ
เหรอ แต่ก็ยังเหลือเยอะเนาะ
ครับ เนี่ยดูที่โคนนี่ลูก ที่ร่วงเกิด
อันนี้ไม่ได้แต่งเหรอ ร่วงเอง
ทั้งแต่งทั้งร่วง แต่นี่คือมักจะร่วงแล้วเนี่ยตอนแต่งเล็กกว่านี้
อันนี้เราปล่อยแมลงใช่ไหม ปล่อยแมลงให้กินใบเหรอพี่
นี่ มันกำลังใบอ่อนกำลังมา ที่ผมโทรคุยไงอันนี้ใบเนี่ยผมจะเก็บไว้หรือว่าจะปล่อยให้เพี้ยตีทิ้ง
ตอนนี้เพี้ยมาแล้วล่ะ
ครับ
เพี้ยมาเต็มเลย ก็เดี๋ยวถ้ามันขยายเนี่ยมันอาจจะเข้าเนื้อ เนื้อมันจะขยับไงอาหารมันโยกอ่ะ
ปล่
ปล่อย
อยเพี้ยทำงานเนาะ
เพี้ยทำงานไป <laughs> เดี๋ยวเราเรียกใบใหม่แป๊บเดียวพี่
ครับ
โอ้แต่ภาพรวมก็กลมๆเหมือนกันเลย โอ้สวยอ่ะ เราเข้าใต้ต้นหน่อยดีกว่าพี่เนี่ย เห็นบอกว่าอะไรนะ ชุดหัวดอกเรารูดไป10 ตันเลยเหรอ
อ๋อแต่มันคนละต้นนะ
มันคนละฝั่ง
ครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัด
คือแปลงข้างหน้าเรามีตัดไปบ้าง
ครับ
แล้วรุ่นเชือกแดงเนี่ยเราช่วงไหนอะพี่
ต้นพฤษภา
ต้นเลยเหรอ
ต้นนะครับ
อีกเป็น10 วันเนี่ย
แต่ต้นพฤษภาเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดครบวันที่10พฤษภามันจะเต็ม120วันนะ
โอ้แก่จัดเลย
ครับถ้าถึงวันที่10อะได้120วัน
โอ้เนื้อคงเหลืองอลาม
ครับ
แต่ว่าใบอ่อนนี่ก็ทะลักเยอะนะช่วงนี้นะ
ทะลักเยอะเลย
เนี่ย
เนี่ยหลังจากที่ลูกมันร่วงบางกิ่งที่ลูกมันร่วงหมดอะ ใบอ่อนมา
ไม่มีอะไรแย่งแล้วอันนี้ใบอ่อนทะลุเลย
ฮะ ครับ
เป็นเหมือนกันหมด
เป็นเหมือนกันหมด
โอ้อันนี้มีลูกต่ำๆให้เราดูหน่อย โอ้อันนี้ก็คือรอย ทั้งแต่งทั้งร่วงใช่ไหมพี่เนี่ย
ครับ
โอ้แต่ลูกก็ยังอยู่
แต่ไม่ได้นับนะเนี่ยเหลือเท่าไหร่
<laughs> ก็ตอนนั้นเรามานะไว้เป็นร้อยเหมือนกันนะ
ครับ
นี่ผมว่าเหลือ50-60
น่าจะประมาณ 60ครับ60น่าจะถึงอยู่
50-60ขึ้นไป 60ถึงอยู่ แล้วทรงอยู่แบบนี้โอเคอยู่ไหมพี่เนี่ย
ครับก็ดีครับ
ทรงดีอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อปัญหาใบอ่อนเราก็เจอเหมือนเพื่อนนั่นแหละ
เจอเหมือน
เจอเหมือนกันไม่รอด
ครับ ครับ <laughs> เหมือนคนอื่นแล้วครับไม่มีอะไรพิเศษ
เพียงแต่ว่าเรายังบริหารได้ให้ลูกยังเหลือเยอะอยู่เนาะ
ครับ
เยอะไม่ว่าทรงมันก็ไม่เก๊นะ
ครับ
ไม่ได้มีบิดมีแบบ จนรู้สึกว่าเสียทรงเยอะ
ภูเบงให้
ผู้เบ่งไหม
ภูเบงอยู่
อ๋อแปลงนี้คือ ไอ ระยะปุ๋ยอ่ะ12 6 12เข้า
ครับ
อย่างเดียวเลย
12 6ใช่
แล้วเราเพิ่มปริมาณนะพี่ที่เรามาดูครั้งแรกบอกน่าจะเพิ่มปุ๋ยหน่อย
เพิ่ม <laughs> เพิ่มไป3 กิโล
อ๋อ ตอนนี้ก็คือหมดรอบใส่แล้วมั้งปุ๋ย
หมดละ
เหลือรอตัดอย่างเดียว
ครับ แล้วนี่ปุ๋ยที่เหลือก็มันมีชุดหลังที่รอเท่ากระป๋องนมแล้วเดี๋ยวจะเติมอีก
อ๋อยังมีลูกเล็กอยู่
ยังมีอยู่
อ๋อ ลูกเล็กไม่ไปช่วงไหนนะกรกฎาเหรอ
น่าจะถึงไหม
โอ้ย ปีนี้ใบดูดีนะ
ครับ
แน่นตึบเลยอ่ะ
ใบเข้มด้วย
ใบพี่เนี้ยเนี่ย ยอดไม่กวาดอะไรก็ไม่ค่อยเจอ แทบไม่มี
แต่ ยังสงสัยเหมือนกันมันจะเป็นไปเนี่ยยอดใบอ่อนๆกำลังมาตอนนี้อาจจะเป็นไม้กวาดได้ไหม
อ๋อถ้าเป็นเด็กก็เพี้ยกินไง
ครับ <laughs> คนเอาไปเพียกินเนาะ
ไม่เป็นไรก็เรากินไปสิ
ใบอ่อนตอนนี้เดี๋ยวเนื้ออาจจะเป็นเตาเผา
ใช่ เพราะว่าพื้นใบเดิมของพี่เนี้ยเยอะใช่ไหมมันเลี้ยงลูกได้ทีนี้ใบอ่อนน่ะเดี๋ยวเราตัดขายแล้วค่อยทำใบเพิ่มทำใบชุดใหม่ดีกว่า
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เสี่ยงกับเนื้อไงเดี๋ยวไปดึงอาหารออกจากเนื้อช่วงนี้กำลังเข้าสีเลย
ครับ
เพราะว่านี่น่าจะ100 กว่าวันนะ
น่าจะ100แล้วเนาะไม่ได้เช็ควันเท่าไหร่
ก็ต้นเดือนพี่บอกว่า120นะ พี่เนี้ยมีปัญหาคราบมีอะไรไหม
นี่ตอนนี้ก็เท่ากับ100 วันนะ
100 วัน 100 วัน
ตอนนี้วัน
ปัญหาคราบในการฉีดอะไรเจอไหม
ไม่
เหรอ
ครับไม่เจอ เห็นเทอร์โบแพนยังกังวลอยู่อ่ะมัน
ยังครีมขาวๆใช่ไหม
ใช่ยังกังวลอยู่อ่ะจะเป็นขาบไหมแต่ไม่
ไม่เป็นอยู่นะ
ครับไม่เป็น
สวยกิ๊กนะ
ครับ
เนี่ยอยากให้กล้องเข้ามาใกล้ๆลูกต่ำๆก็ได้ ก็ผิวเขาค่อนข้างสะอาดดีเอาอันนั้นใช่ไหม
ตรงนั้น
ผิวสะอาดเนาะ
ไม่มันก็ไม่มีคราบยา
มีคราบ คือหนามของพี่เนี้ยมันก็ดูสวยนะมันไม่ใหญ่อะ หนามแบบว่ายังขยายได้อีก แต่ <laughs> หมดเวลาแล้วนะ
หมดเวลา
<laughs>
100 วัน
100 วันของพี่เนี้ยอาจจะไปช้าตรงนิดนึงตรงที่ใส่ปุ๋ยน้อยช่วงแรกๆอ่ะ
ครับ
แล้วก็ลูกเยอะมาก ไว้จนตกใจอ่ะ คนงานเสียดายหรือไงพี่
เสียดายครับ
<laughs> โอ้ อันนี้ก็คือขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ก็
จะถึง
มันจะคล้ายๆกันทั้งแปลงไง
คล้ายๆกันเดี๋ยวขอดูสักต้นสองต้น FC ก็ไปเราไปริมรั้วตรงนี้หน่อยเหมือนไม่ค่อยได้เดินมาตรงนี้ มันเป็นถนนเหรอพี่ฝั่งนั้น
ถนน
อ๋อ แขนงก็เยอะนะ
ครับ พอลูกล่วงเลยแขนงรัดเลย
อ๋ออาหารเต็มๆเลยตอนเนี้ย ไม่มีอะไรใครดึงใครตอนเนี้ย โอ้ทรงประมาณนี้หมดนี้อันนี้มันคือไซส์ประมาณสัก2 โล
2 โลกว่า
2 โลกว่าๆนะ
ครับ
กำลังน่ารักเลย
เมื่อกี้ลองชั่งดูมัน2 โล 2แต่ลูกมันเล็กกว่านี้ อันนี้อาจจะ2 โลครึ่งขึ้น
โอ้อันนี้ จะดูเต็มๆหน่อยใหญ่ๆ อ๋อนี่ก็คือเดินถึงถนนเลยตรงนี้ฝั่งนี้นะ
ครับ ครับ ติดถนน
โอ้ตรงนี้ จะเห็นชัดมาก โอ้แก่แล้วนะ
<laughs> แกแดด
<laughs> ล่องเริ่มมาแล้วนะ ลายๆอ่ะพี่เนี้ย แก่แล้วเนี่ยลูกใหญ่ด้วยนี่3 โลกว่าได้ไหม
ได้ จะใส่3 โลกว่ากำลังสวยนะ
3 โลกว่านี่สวยโอ้โหแล้วดูภูดิ โอ้ยอย่างนี้คนตัดยิ้มเลยนะ
ครับ
รูดเลยอ่ะ อุ้ยสวยหมดเลยเรียงไว้หมดเลย นี่ลงกล่องดีมากเลย
ครับ รุ่นที่ตัดไปก่อนอันนี้คนตัดเขาสบายตัดตามเชือกเราโยงเชือกเหลืองไว้ตัดตามสีเลย
ตัดตามสีง่ายอันนี้ต้องเคาะหน่อยนะ แต่ว่าไม่เกิน2 ครั้งมั้งผมว่านะ
อาจจะตัดครั้งเดียวเลยก็ได้
หรือเอาครั้งเดียวหมดเลยเพราะว่าอายุมันแก่เกินนะ
ครั้งเดียว ครับ ไว้ตัดครั้งเดียวเลย
หรือจะไว้150 วัน
<laughs>
มันจะไม่ได้นะไม่มีใช่ไหม 150 วัน
แล้ว 50 วันเนี่ยแต่เกิดทุเรียนหล่นราคาแพงเนี่ยคงจะได้
หล่นมาแบบหล่นมาแตกแล้วกินได้เลย ไอซีนี่ถึงชายแดนแล้ว ต้นนี้เหมือนเล็กๆกับเพื่อนเนาะแต่ก็ได้ลูกอยู่นะ
ครับ
โหแต่พี่เนี้ยไว้ลูกเยอะอะ ไว้จนแบบตกใจอะ
ตอนแต่งก็แต่งตามกิ่งเอาไว้ประมาณ4 ลูก 5 ลูก 4 ลูก 5 ลูก
นี่สวยมาก FC กลมบอกโอ้ต้นนี้เยอะกับเพื่อนเลย
เยอะ ฝนไม่ถึงเนาะมันจะเข้ามาใหญ่
ไปนู่นแล้ว
แถวนี้พอ
ต้นนี้ทะลุ60นะพี่เนี้ยนะ
เหมือน ไปเกิน <laughs>
เกินนะไป 80นะ
ครับ
โอ้โห สวยมาก โอ้ภูเขาก็เบ่งดีนะลูกกิ่งล่างๆนี่ก็ใช้ได้เลยอะ ดูดิกลมสวยชอบ แต่
ปีนี้หนอนก็แล้วไม่ค่อยเจอเลย
ไม่เจอเนาะหนอนน้อยเนาะเนี่ย
หนอนน้อย
นี่ผิวเขาสวยออกใสๆแต่ว่าแก่แล้วนะลายๆนะ เริ่มขึ้นนะ
แต่มันมีสีเนี่ยมีสีแต่ยังไม่เรียบ
เหรอ
ต้องเจาะดูไหมใช่
ยังไม่เสมอ ก็เหลืออีกประมาณ10 กว่าวันนะเนาะ
อ่าฮะ
น่าจะอีก10 กว่าวันก็น่าจะเข้า
อ่าฮะ
เหลืองเหลืองทั่ว
เหลืองเสมอเหลืองเรียบ
เหลืองเสมอ ก็แปลงเนี้ยเรามาถ่ายพี่เนี้ยตั้งแต่เป็นดอกเนาะ
ครับ
ดอกเต็มไปหมดตอนนั้นอ่ะ
ดอกเต็มกิ่งถึงปลายเลย
โอ้ ดอกมันแบบตกใจอ่ะ แล้วตอนนี้ก็ถือว่าลูกก็ยังเยอะอ่ะ ถ้าเราเทียบกับแปลงอื่นคือพี่เนี้ยไว้เยอะ <laughs> ไว้เยอะมากถ้าสมมติว่ามีการแต่งในชุดแรกๆออกไปนะลูกจะใหญ่กว่านี้ แต่ไซส์นี้พี่เนี้ยก็ชอบแล้วนะ
ครับ
3 โล
3 โล
3 โล 3 โลกว่าเงี้ยก็ชอบแล้ว
ค่ะนี่กำลังดีเลย
ต้นหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่า200 กว่าโลอ่ะ
อือฮึ
อย่างนี้เกิน
ถ้าไซส์นี่น่าได้200 โล
นี่เกิน80 ลูกนะ
ครับ
แล้วลูกนี่3 โลขึ้นเงี้ยก็เกินแล้วอ่ะ200 กว่า ปีนี้เราสำรวจมั้งอย่างพี่เนี้ย ว่า500 ต้นเราเนี่ยมันจะกี่ตันนี่
อ๋อ
นับลูกยัง
ปีนี้ไม่ก็ไม่ได้นับลูกแล้วก็ไม่ได้หวังด้วยมันผ่านการล่วงมาเลย
อ๋อมันโดนหมอกไปชุดหนึ่ง
ครับ แล้วโดนหมอกโดนใบอ่อนอะไรมา
โดนใบอ่อนด้วย
ครับ แต่ปีนี้ได้เท่าไรก็เท่านั้นไม่ได้หวัง
แต่ในภาพรวมที่เราผ่านๆมาเนี่ยแปลงเรายังเหลือเยอะกว่าเพื่อนนะ
แปลงนี้เหลือ
เหลือลูกเยอะกว่าเพื่อนๆนะ
เฉพาะแปลงนี้
เฉพาะแปลงนี้นะ แปลงอื่นจะดู ก็เดี๋ยวอีกประมาณต้นเดือนเนาะ10 กว่าวัน
ครับ
10 วันเราต้องมาแอบดูพี่เนี้ยตัดเลยนะ ดูดิจะขนาดไหนอ่ะพี่เนี้ยอันนี้มีคิวมีเขาจองล็อกกันยัง
ยัง
เหรอ
ครับยังไม่ได้คุยเรื่องคนซื้อนะยังเลย
แต่เรามีขาประจำอยู่แล้ว
ก็พอมีในใจ
เรามีในใจนะตอนนี้ขาประจำเยอะทุกส่วนเลยแย่งกันเข้ามานี่ไม่เว้นโทรหาพี่ออบอกมาแล้วเขามาดูอีกแล้ววันนี้ลุมดูกันอยู่
อ๋อ อ่าฮะ
ของพี่ออไม่ได้เข้าวันนี้เดี๋ยวเข้าวันตัดเลย
ครับ
แต่ของพี่เนี้ยโอเคเนาะผ่านรอบนี้ ถือว่าการใช้สินค้ารอบนี้ง่ายง่ายกว่า
ง่ายใช้ง่าย
ใช้ง่ายเนาะ
แล้วก็ อย่างปีเนี้ย
ครับ
ภูดีกว่าปีที่แล้ว
โอ้
อ่า
ผู้อ้วนตกใจอ่ะ
ใช่ ปีแล้วยังภูไม่เต็มขนาดนี้
แล้วตอนที่ลูกเล็กที่บอกพี่เนี้ยว่ามันบิดๆหน่อยนึง
อ่าฮะ
เพราะมันไว้เยอะใช่ไหม
ครับ
บอกว่าพี่เนี้ยอัดปุ๋ยหน่อยแล้วมันเดี๋ยวมันจะคืนทรง
อ่าฮะ
มันคืนบ้างไหม
เนี่ยมันคืนมา
มันคืนทรงอยู่นะ
มันคืน พอใส่ปุ๋ยแล้วมันมีแรงเนาะเพราะ
มีแรงมันดันนะ
เหมือนมีแรง
จากตุดบิดๆนี่เอ้ยกลับมายืดแล้วมีภูสวยทุกลูกเนี่ย
ครับ บางลูกไหนที่ตูดแหลมๆยังดูดีขึ้น
ดูดีนะ
ดูดีขึ้นกว่าเดิม
แต่มันอาจจะสร้างเม็ดช้าไปหน่อยอาจจะเบ่งไม่ทันเพื่อน นะ FC ก็นี่แปลงพี่เนี้ยนะเดี๋ยว ฝากติดตามในช่วงตัดเหลืออีกไฟเดียวแล้ว ว่าตัดแล้วจะเรียกว่าประสบความสำเร็จขนาดไหน
ครับ
ปีนี้ปีหน้าว่ากันใหม่
ปีหน้าเริ่มใหม่นะ
เริ่มใหม่นะ
<laughs> จะได้เริ่มแต่ต้นฤดู
ซานโฮโมเดลดีไหมพี่เนี้ย
ดี <laughs> ใช้ง่าย
<laughs> นี่แหละชอบคำนี้แหละ FC เดี๋ยวมาติดตามพี่เนี้ยช่วงต้นเดือนพฤษภานะครับ
ครับ
โอเคคลิปนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย <laughs> ใช้ง่ายเนาะ <laughs> ใช้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ